สำหรับแอนดี้เราพาเข้าครัววันนี้นะครับ เราจะพาทำอาหารฝรั่งเศสนะครับผมก็คือ eggplant soup นะครับผมเอออยู่กับแม่ผมเช่นเคยนะครับ แม่ทำอะไรอยู่ครับ
ก็ขั่วพริกกับพวกหัวหอม ตาแตกหรือไงมองไม่เห็นหรือไง
หลังจากคั่วเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ครกตามที่เห็นด้านหลังครับ แล้วก็เข้าสู่การตำแบบชาวฮิปฮอปนะครับผมให้เข้าจังหวะนะครับ
ไอ้ลูกเวรตำจะปวดแขนก็ไม่มาช่วยแม่ตำเลย
โอ้โอแม่ระวังร่วงนะครับนั่นตำสักกระเด็นเลยโอ้เอาเอาแม่ทำอะไรนะแม่ทำอะไรนะ
เสียดายไงเก็บมาใส่ใหม่วันนี้วันหยุดเชื้อโรคไม่ทำงาน
โอ้พระเยซู
แล้วก็ปอกปลาทู
ก็อย่างที่บอกว่าแม่ผมนั้นเคยทำงานเป็นลูกน้องให้กับกัปตันแจ็คสเปโร่มาก่อน การล่องเรือแล้วก็เจอกับพวกอาหารทะเลอย่างนี้ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเลยนะครับ
จะพูดอีกนานไหมลูกชายไม่ช่วยแม่ทำมาหากินเนี่ยจะได้แดกไหมเนี่ยอาหารฝรั่งเศสเนี่ย
จากนั้นเราก็เอามะเขือยาวเนี่ยมาเผาให้เป็นลูกนิมิตเลยนะครับ
นี่มาดูฉันจะโชว์วิธีการปอกมะเขืออย่างนิ่มนวลนี่มันต้องทำด้วยความใจเย็น
ดูเหมือนจะง่ายนะแม่เดี๋ยวผมขอลองหน่อยแล้วกันนะอ๋อทำแบบนี้เหรอครับผมอ๋อโอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษครับขอโทษครับเฮ้ยหลังจากปอกเสร็จแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ
ไปไกลเลยลูกเวน แล้วก็สับให้ละเอียดสับให้เหมือนกับโรนัลโด
การสับนี่ต้องใช้เทคนิคขั้นสูงเลยนะครับ อย่างเช่นอดีตแม่ผมนี่เป็นมือกลองของวงร็อกชื่อดังนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วน้ำหนักการลงมือของแม่นั้นจะพอดีมากกับการสับ
จากนั้นก็เอามะเขือไปลงครกก็ทำอาหารอยู่ดีๆมันก็พากูทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแล้วมึงมาถือครกอย่างเงี้ยกูจะตำยังไงเนี่ยฮะ
พอตำเสร็จได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะไปสู่ขั้นตอนการเตรียมท็อปปิ้งนะครับ ก็คืออาผักชีนะครับ
โรยผักชีโรยใส่หน้าแบบนี้เลยใช่ไหม
หลังจากเราซิมแล้วนะครับ มันรสชาติไม่ค่อยนัวเราก็ใส่น้ำปลาร้าเพิ่มเข้าไปนิดหน่อยนะครับ อันที่จริงแล้วน้ำปลาร้าที่คุณเห็นอยู่เนี่ยมันอุดมไปด้วยผงชูรสขั้นเต็มสูบนะครับ ต้องบอกว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักของบ้านเราเลยทีเดียวนะครับ แล้วแม่ผมก็ตอกย้ำความเป็นผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับ ไม่ต้องจ่ายสปอนเซอร์เราจัดเต็มเหมือนเดิมครับผม
มึงรีบชิมเถอะกูร้อน
โอ้ได้เลยครับแม่โอ้ย
Eggplant soup จัดจานแบบ fine dining กินกับสลัดซีซ่าโอ้โห
เออครกนี้เป็นของคุณแม่
กลับมาเลยลูกเวน